ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะคะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang tarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ อ่า สิบห้า วันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ชาวธาตุไฟ กวางขอไพ่พลังงานหลักมาก่อน หนึ่งใบละกันนะคะ ใบแรกนะคะเป็นไพ่สามไม้นะคะ keyword ของไพ่สามไม้เนี่ยค่ะ ก็คือการรอคอยนะคะ อืม อาจจะมีใครสักคนกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ หรือว่าคุณกำลังรอคอยใครสักคนอยู่ก็ได้นะคะ ไพ่สามไม้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็แสดงถึงความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ อยู่ไกลกัน ไม่ได้เจอกันบ่อย นานๆทีเจอกันทีนะคะ เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ เออ หรือบางทีทั้งเดือนนี่ก็อาจจะไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าไพ่สามไม้มันก็หมายถึงการเดินทางได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ คุณสองคนอาจจะได้เดินทางไปเดทกันเนาะ เสริมสร้างความรักให้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ เอ่อ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่พอเหมาะพอเจาะในการที่จะนัดเขามาเจอหรือว่าเราเนี่ยไปเจอเขาก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่สองเหรียญนะคะ อืม แล้วก็สามเหรียญค่ะ ใครที่รอคอยคนเก่าๆนะคะ กวางคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีเนาะ ก็มีโอกาสที่คนเก่าๆจะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณนะคะ จะติดต่อมานะคะ ไพ่สองเหรียญคือไพ่ของการแบบวนเวียนกลับมานะคะ แล้วการวนเวียนกลับมาครั้งนี้กวางคิดว่ามันจะมีความชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ อืม สามเหรียญเนาะ ความชัดเจน ความชัดเจนในที่นี้มันก็อาจจะเป็นความชัดเจนจากตัวคุณก็ได้นะคะ ว่าตัวคุณ เอ่อ อยากจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ หรืออาจจะเป็นความชัดเจนจากฝั่งเขาที่มาแก้ไขปัญหา เออที่มันเคยคาราคาซังมาก่อนนะคะเออหรือเออความชัดเจนที่ว่าเอออยากจะไปต่อกับคุณแล้วนะคะเออเอออยากจะไปข้างหน้าสะสางปัญหาเก่าๆอะไรแบบนี้นะคะอืม มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยนะคะอืม แล้วก็ตามด้วยเก้าดาบนะคะเอ่อ ช่วงนี้นะคะตัวคุณอาจจะมีความเครียดหรือคิดเยอะคิดมากกับปัจจัยภายนอกนะคะอาจจะเป็นเรื่องของสังคมเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณคิดเยอะคิดมากนะ อืมหรืออาจจะเป็นเรื่องของเงินก็ได้นะคะเออแต่แต่ไม่เป็นไรก็คิดว่ามันกำลังจะดีขึ้นนะคะเออเพราะว่ามีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาหนึ่งถ้วยเนี่ยมันแปลว่าโอกาสดีๆนะเออหรือว่าเออชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งในเวที่ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะเออแล้วก็ ข่าวดีสำหรับคนโสดเนอะคนโสดอืมก็มีโอกาสที่ได้พบรักใหม่ๆนะคะถ้าคุณไม่มีกำแพง กั้น อืมไม่ปิดตายหัวใจไม่กั้นความรู้สึกของตัวเองค่ะก็มีโอกาสที่จะได้พบรักใหม่ๆความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นมิตรภาพดีๆก็ได้มันอาจจะเป็น connection ดีๆก็ได้นะคะ มาดูกันต่อค่ะอืมแล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้นะคะจะเจอจากไหนเนาะเออจากการเดินทางก็ได้นะคะเออเดินต้องเดินออกจากบ้านอะต้องออกจากบ้านนะคะถึงจะได้เจอนะคะออกจากบ้านพบปะเพื่อนฝูงเข้าสังคมค่ะสามไม้สามไม้สามเหรียญคือการเข้าสังคม เออหรือไม่ค่ะให้เพื่อนแนะนำ เธอมีใครแนะนำให้ฉันได้บ้างไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะหรือว่า เอ่อเพื่อนบอกว่าเนี่ยฉันมีคนแบบอยากจะแนะนำให้เธอรู้จักอันนี้เราต้องรีบไปเลยนะเออเพราะมีโอกาสจะได้เจอรักดีๆนะคะเออเจอโอกาสดีๆค่ะ อ่ามาดูต่อเนาะมีไพ่ Queen of Wands ค่ะอืมกวางคิดว่าที่คุณเครียดคิดเยอะคิดมากอ่ะมันมาจากเรื่องงานด้วยแหละนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าปลายปีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรื่องงานแบบสุมหัวเยอะแยะมากมายนะคะอืมทำให้เราต้องเหนื่อยนะคะอาจจะทำให้ไม่มีเวลา กับคู่ของตัวเองดังนั้นนะต้องจัดสรรเวลา ให้ดีๆนะคะอย่าละเลยกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะห่างกันออกไปนะคะอืม อ่ามาดูต่อนะคะมีไพ่ Temperance ค่ะอืม ไพ่ก็ยังย้ำมาถึงความต้องปรับตัวเนาะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรกันนะคะ เอ่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่เอ่อคนโสดยังไงก็จะต้องปรับตัวนะคะเอ่อมีความรักก็จะต้องปรับตัวเข้าหาเขาเพื่อรักษาสมดุลนะคะ เอ่อแล้วก็จากที่ไพ่ขึ้นมานะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองก็ได้นะคะก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะหรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้เนาะอืมนะอ่ะมาดูกันต่อค่ะหรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนไปไปมามาเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกนะคะ แต่ Kwang คิดว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ มีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกแล้วมาพูดคุยกันนะเออสำหรับใครที่ยังคงรอคอยอยู่นะคะอืมแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รอคอยแล้วเดินหน้าเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะมีโอกาสดีๆอยู่ข้างหน้าค่ะ มีความรักดีๆรอคุณอยู่เนาะนะอ่ะ มีไพ่สิบดาบค่ะอืมเก้าดาบสิบดาบ คือตัวเราอาจจะต้องแบบอืมเหมือน healing ตัวเองก่อนนะคะในการที่เอ่อจะไปเจอรักใหม่ จะไปเจอคนใหม่ๆเนาะถ้าเรายังคงบอบช้ำอยู่ไปเจอคนใหม่ๆ มันก็อาจจะเสียเวลาทั้งคู่เปล่าประโยชน์ทั้งคู่นะคะ ขอขยายไพ่สิบ ดาบนิดนึงค่ะอืม เอ่อถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยค่ะอืมอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ไพ่ก็บอกว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะมากในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะอืมแล้วความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามากวางคิดว่ามัน น่าจะไปในทิศทางที่ดีอะโอกาสที่จะแบบ สร้างครอบครัวได้เลยพอดูไพ่สิมันเป็นผู้หญิงท้องไม่ใช่หมายถึงว่าคุณไปเจอรักใหม่แล้วจะท้องเลยนะไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่า เอ่อไปเจอรักใหม่ที่มันจะมีความสมบูรณ์เนี่ยเออสมบูรณ์แบบนี้นะคะ แต่ส่วนใครนะตอนนี้ค่ะณตอนนี้ที่เป็นคู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะคะความสัมพันธ์ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ก็ยังคงต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวปรับเวลาอะไรเข้าหากันเรื่อยๆเนาะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะหรือไม่ก็ถ้าไพ่อยากบอกอะไรก็ให้ไพ่บอกมานะคะ มาแรกค่ะไพ่ The Fool ค่ะ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่เนาะอ่า แล้วก็ไพ่สี่ถ้วยค่ะ บางครั้งอ่ะเราอาจจะยึดติดในเรื่องราวในอดีตมากเกินไปเนาะเออมองแต่ความรักเก่าจนบางทีอ่ะเราเสียโอกาสดีๆไปเสียโอกาสคนที่คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตไปก็ได้นะคะอืมดังนั้นน่ะมองให้กว้างเข้าไว้ค่ะนะอ่ามาดูกันต่อนะคะมีไพ่ หนึ่งไม้ค่ะ อืมแล้วก็สามดาบค่ะ แล้วก็ King of Wands ค่ะเออ เอ่อทิศทางความรักนะคะ Kwang คิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เงี้ยก็ยังคงไปต่อได้เนาะอืมก็ยังยังคงต้องปรับตัวค่ะพยายาม อย่ารื้อฟื้นเรื่องเก่าๆนะคะเรื่องที่มันทำให้เราเจ็บปวดใจค่ะเออพยายามปล่อยวางมันเนาะนะคะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะดีขึ้นเองนะคะอืม นะเนี่ยพยายามไปเที่ยวค่ะ อืมอืมอืมนะ เพราะว่าไพ่ใบแรกพลังงานหลักของเราก็คือการไปเที่ยวด้วยเนอะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นเนี่ย เออ ออกไปข้างนอกดูนะคะ ไปเที่ยวไม่จำเป็นจะต้องไปไกลหรอก ไปแบบใกล้ๆก็ได้ เป็นบรรยากาศแบบว่าไปดินเนอร์ ไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แถวบ้านนะคะ อืม แล้วลองนั่งคุยกันดูนะ กวางคิดว่ามันก็น่าจะดีขึ้นได้นะคะ อืม เอ่อ ส่วนคนโสดค่ะ แน่นอนค่ะ ก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ เพียงแต่เราเปิดใจเรากล้าที่จะเดินออกมานะ มาดูกันต่อค่ะ Queen of Cups ค่ะ เป็นเดือนที่ตัวคุณนั้นจะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็สิบไม้ค่ะ อืม หรือว่า เอ่อ อาจจะใช้เวลากับการทำงานก็ได้นะคะ เพื่อ healing yourself นะคะ แล้วก็มีไพ่ Strength นะ อืม ดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ กวางคิดว่า อืม เหมือนบางท่านที่ยังไม่ move on เนี่ยค่ะ ก็อาจจะยัง ยังแบกอยู่อะ อืม เหมือนยังกล้ากลัวที่จะไปเจอคนใหม่หรืออะไรเงี้ยนะคะ บางทีมันอาจจะถึงจุดถึงเวลาแล้วก็ได้ที่เราต้องกล้า เอ่อ ออกจากเซฟโซนอะเนาะ อืม นะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมานานนะคะ กวางคิดว่ามันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่นะ มันยังคงแบบไปไปมามาแล้วก็ระวังเขาอาจจะทำให้คุณปวดใจนะคะ อืม เพราะเราอาจจะต้องเฝ้าพะวงเกี่ยวกับตัวเขาอะไรยังไง เออ ความไม่แน่นอนของเขาเนี่ย มันก็อาจจะสร้างความปวดใจให้คุณได้ ดังนั้นก็ต้องระวังจิตระวังใจเนาะของชาวธาตุไฟค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ขอดูในมุมมองของเขาค่ะ ช่วงนี้เขาเป็นยังไงคิดอะไรอยู่นะคะ มีอัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญค่ะ อืม แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ตามด้วยสี่เหรียญค่ะ โอ้ ไพ่เหรียญค่อนข้างเยอะเนอะ กวางคิดว่าเขาอะน่าจะหมกมุ่นอยู่กับความมั่นคงเป็นหลัก เออ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องการสร้างฐานะอะไรอย่างเงี้ย เออ พอมันหมกมุ่นอยู่กับตรงนั้น มันก็อาจจะไม่ได้มีเวลาโฟกัสในเรื่องของความรัก หรือว่าใส่ใจความรู้สึกมาก ใส่ใจความรู้สึกของคุณมากสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะ อืม เหมือนเขาพยายามที่จะตั้งตัวนะคะ เออ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอคนที่แบบ เออ ต้องใช้จ่ายเยอะอะ ก็เลยต้องแบบเหนื่อยในการหาเยอะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม ในมุมมองของเขานะตอนนี้ค่ะ เขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเงินนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะไปอย่างช้าๆ ช้าๆ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างที่วังบอกไปอะเมื่อกี้ เออ มันก็ยังยังคงไม่ชัดเจนอยู่อ่ะ สิบห้า วันนี้นะคะ มันเป็นช่วงเวลาระยะเวลาสั้นๆเนอะ เออ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะคะ ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เผื่อเขาอาจจะต้องไปทำอะไรพิสูจน์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มาก็มันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ ขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะ ว่าความรู้สึกเป็นยังไงนะคะ Hierophant ค่ะ อืม เขาหวังดีกับคุณจริงๆนะ เออ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอาจจะอยู่เป็นแฟนเก่าแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังคงหวังดีกับคุณนะคะ นะคะ แปดไม้ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ไม้ค่ะ อืม กวางรู้สึกถึงความแบบ ความมั่นคงนะ เออ ความมั่นคง ความอิ่มเอมใจในการที่มีคนคุณอยู่คอย support จิตใจเขาอะนะคะ อืม บางทีคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ อืม อยากจะดูแล take care คุณด้วยซ้ำอะค่ะ เออ นะ แต่ว่าไอ้ดูแล take care เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แบบ เออ ในเรื่องของจิตใจอะ เออ นึกออกใช่ไหม เออ อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของจิตใจอะ อาจจะดูแล take care อย่างอื่น ความใจกว้างอื่นๆ ช้อปปงช้อปปิ้ง อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ ความใจกว้างอื่นๆนะ เขาก็เลยแบบ อาจจะไม่ค่อยถามความรู้สึกคุณมากสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยกลายเป็นดูเหมือนไม่เข้าใจกันเนาะ อ่ะ แต่ว่าในความรู้สึกของเขาอะมีความมั่นคงให้คุณอยู่เนาะ อยากให้ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้า อยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนา แล้วก็เหมือนเขาก็พยายามที่จะรอเฝ้ารอในการที่จะมาพูดคุยกับคุณด้วยนะคะ อ่ะ มาดูไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะ นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ เออ เขาคิดถึงคุณนะ ณ ตอนนี้นะคะ จะห่างกันไม่ห่างกันอะไรยังไง เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ กวางคิดว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงแหละ อืม นะคะ เพราะว่าไพ่ทาโร่กับไพ่ไอเนี่ย ข้อความมัน มันไปในทิศทางเดียวกัน มันสอดคล้องเนอะ ต่อมาค่ะ ช่วงนี้อ่ะ เขายุ่งอยู่กับสิ่งรอบตัวนะคะ นะ คือปัญหาของเขาอะชีวิตเขาเยอะเนาะ แล้วรอบตัวของเขาอะมันแบบเหนื่อยมากในการต้องคิด ต้องนู่น ต้องนี่ ต้องนั่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ดังนั้นให้โอกาสเขานิดนึงแล้วกันนะ อย่าเพิ่งแบบเทเขาเลยนะคะ ดูแล้วสงสาร เพราะว่า เพราะว่ากวางก็ดูแล้วว่าใน ในความคิดของเขาอะ เขาก็พยายามที่จะสร้างตัวเนอะ พยายามแบบมั่นคงเพื่อที่จะดูแลคุณนะคะ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ แล้วก็อยากพัฒนาด้วย ต่อมาเขา เขาบอกว่า ณ ตอนนี้อยากจะเปิดโอกาสให้คุณกับเขาอะห่างกันบ้าง บางทีบางคนอาจจะตัวติด ติดเกินไปเนาะ เออ นี่ก็อยากให้ห่างกันบ้างนิดนึง เผื่อจะคิดถึงกันนะคะ นะ จริงๆแล้วมันก็ต้องมีระยะห่างทุกอย่าง ทุกอย่างมันต้องมีตรงกลางค่ะ แน่นชิดกันตลอดเวลามันก็ไม่ได้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุไฟในครึ่งเดือนหลังเนาะ เรื่องอะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้แล้วกันนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งน้ำทิ้งคลองไปเนาะ ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมาก หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีก็เราก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเอาไว้เตือนใจก็ได้นะคะ ว่าเออเราจะไม่ทำแบบนั้น มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เออการดู YouTube มันต้องดูแล้วแบบมีวิจารณญาณเนี่ยเยอะๆนะคะ อ่ะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย